สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปฟาร์มเทียนในด่าน Golden Wasteland กันนะคะ ซึ่งด่านนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของ 1 กุ้งดำ 2 น้ำที่เป็นกรดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวชาร์จปีกนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่น้อยมากๆเลย แล้วก็รวมถึง ฟาร์มนะคะ ก็จะฟาร์มจากเห็ดเป็นหลักนะคะ ซึ่งเจ้าตำแหน่งของเห็ดเนี่ยก็จะเหมือนกับด่านป่าฝนเลยนะคะ ก็คือจะสลับตำแหน่ง แล้วก็จะสลับวันกันนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน ซึ่งด่านนี้เราต้องขอบอกก่อนว่าเราอาจจะ มีตกหล่นบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยถนัดด่านนี้เลยนะ เป็นด่านที่ไม่ค่อยจะได้มาฟาร์มสักเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะสำหรับในคลิปนี้ โอเคสำหรับในเฟสแรกอะจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ จะมีบางจุดที่ เช่นในนี้นะคะ ตอนที่เราอัดเนี่ยมันก็จะมีเห็ดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันถัดไปเนี่ยก็คือจะไม่มีนะคะ น้องก็จะไป drop ตรงจุดอื่น ซึ่งตรงนี้ทุกคนต้องพยายาม deep call ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เผาเห็ดไปด้วยนะคะ ไม่งั้นปูก็จะมาชนก้นเรานะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะบินย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ ตรงทางเข้ามีอยู่2จุดตรงนี้ แล้วก็ ตรงหลังกำแพงตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็มี ตรงหน้าท่อน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงทางเข้าอีกนิดนึง โอเค เพื่อนๆส่วนมากเขาก็จะเข้าไป เลยนะคะ แต่ว่าเราจะไป อีกแมปหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือเป็นแมป เรืออาบังนะ เราก็ จะต้องนั่งเรือออกไปนั่นเอง ขออนุญาตตัดไปตอนที่เราไปถึงที่เกาะเลยนะคะ โอเค มาถึงแล้วค่ะทุกคน ก็ ตรงเรือนะคะ มีอยู่ประมาณ 5 จุดนะคะ ก็จะเป็นเทียนนะคะ จุดน้อยๆ อยู่ 5 จุดนะคะ มีตรงนี้ แล้วก็ จุดสุดท้ายนะคะ ก็จะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ต่อมานะคะ จะอยู่ตรงซากเรือฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นเห็ดซะส่วนใหญ่นะคะ โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ จุดต่อไปก็คือตรง แปลงผักตรงนี้นะคะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเรียกว่าแปลงผัก จุดแปลงผักตรงนี้นะคะ แล้วก็มีด้านใน ตรงนี้ โอเค อุ้ย ลื่นลื่นลื่น ถลายออกไปเลย ขยาดแล้วก็ออกมานะคะ แล้วก็มีในถ้ำตรงนี้ค่ะทุกคน ช่วงแรกๆอาจจะ หลงนะคะ คือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะ ซอกแซกนิดนึงนะคะ แต่ว่าฟาร์มครั้งต่อไปเราก็จะจำได้เองนะ โอเค ทางซ้ายมือ แล้วก็ห้องขวามือตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ น่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบินกลับไป นั่งเรือกลับไปที่ฝั่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยจะ วาร์ปกลับบ้านก็ได้นะ วาร์ปกลับบ้านแล้วก็ เข้าประตูมาใหม่นะคะ ก็ได้อีกเช่นกัน แต่ตอนนี้เราจะนั่งเรือกลับไปที่ฝั่งนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมชาร์จปีกจาก ก้อนเมฆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนั่งเรือกลับไปนะ โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะบินเข้าไปในตัวเมืองกัน เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะ จุดแรกเลยก็คือจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ รีบเผาแล้วก็ <laughs> รีบบินขึ้นมา กลัวกุ้ง ก็มีตรงนี้ เหมือนเขากำลังตามหลังเรามานะคะ เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึง ขอตั้งหลักก่อน นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลย รอ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะมีตรงจุดนี้ค่ะทุกคน รีบเก็บแล้วก็รีบออกมา แล้วก็มีห้อง ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ตำแหน่งเห็ดมันก็จะ สลับกันไปแบบนี้นะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะ วันถัดไปนะคะ ขออนุญาตชาร์จปีกแป๊บนึง โอเค เราก็สไลด์ลงมาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุด ทะเลแท็บบี้ของด่าน Golden Wasteland นะคะ จะมีปาร์ตี้กุ้งอยู่แถวนี้ นั่นไง เขามาตรงนั้นแล้ว เราก็หลบ ขออนุญาตหลบแบบหนึ่ง ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ บินเข้ามาตรงนี้นะคะ วันต่อไปมันก็จะไม่มีนะทุกคน มันจะไป drop ตรงจุดอื่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงถ้ำนี้นะคะ ถ้ำใหญ่ ไม่รู้ว่าเรียกถ้ำอะไรอ่ะ แต่เรียกว่าถ้ำใหญ่ <laughs> มั่วมาก โอเค เหมือนมีคนโดน ชนก้นไปแล้ว เราก็ฟาร์มไปตรงจุดอื่นก่อนนะคะ เพื่อ รอให้เห็ดยักษ์ตรงกลางอะค่ะ มันแตกนะ ต้องใช้เวลานิดนึง เป็นแบบสายโซโล่ก็คือต้องใช้เวลานะคะ รอ ฟาร์มตรงจุดอื่นไปก่อนนะคะ ตรงนี้ โอเค เราคิดว่าน่าจะ นานแล้วแหละ อยู่ในแมปนี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเอาเห็ดยักษ์กัน เนี่ยค่ะ เห็ดตรงนี้ โอเค ก็คือเราต้องอยู่ในแมปสักพักหนึ่งนะคะ รอให้เขาแตกเองนะ มันจะเปลี่ยนเซิร์ฟให้ เนี่ยค่ะ มันก็จะแตกเองแบบนี้นะคะ โอเค ปัญหาต่อมาก็คือเราจะไปเอาได้ยังไงก็คือ น้องก็ดักหน้าดักหลังแบบนี้ เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครมาช่วยเราได้เลย นี่ก็กลัวมากอะ <laughs> กลัวจริงๆ น้องก็คือบินวน แบบนี้ ใจเย็นๆ หลบก่อน ผ่านเควสเฉยเลย โอเคค่ะ จุกจนกว่าน้องจะไป คิดว่าน่าจะพ้นแล้วนะ ก็เก็บตรงนี้ค่ะ จุดต่อไปนะคะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปชาร์จปีกก่อนนะคะ ถึงแม้เราจะเอาคบเพลิงมาด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่มี ก็ต้องชาร์จตามจุดเทียนนะคะ พวกนี้ เรามาหลบข้างหลังแล้วก็นั่งลง แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ไม่เห็นนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราบินมาเช็คตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้มันไม่มีนะ เห็ดตรงเนี้ย มันจะขึ้นวันถัดไปตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะบินกลับไปด้านหน้านะคะ เพื่อไปตรงแมปอื่นนะคะ ไปตรงจุดอื่น ตรงนี้ก็พยายามบินให้มันอยู่เหนือหัวกุ้งเอาไว้นะคะ เอ้ย เราว่าเราลืมตรงจุดนี้ทุกคน เทียนหนึ่งอันตรงนี้นะคะ ลืม โอเค ก็ไม่มีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว ขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงด่านเรือพังนะคะ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้มันจะสลับกับตรงนี้นะ เห็ดเนี่ยค่ะ เขาจะสลับตำแหน่งวันกันนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปตรงใต้เรือกันนะคะ ก็มีตรงจุดนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ นี่ วันถัดไปก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ระวังปูด้วยนะคะ ปูเยอะมาก มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ safe safe มองซ้าย มองขวา คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ วันถัดไปนะ จะขึ้นตรงนี้ ก็วันนี้บินขึ้นไปก่อน มีข้างในเรือค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงโขดหินตรงนี้ค่ะทุกคน จะขึ้นวันถัดไปนะคะ นี่ คิดว่าไม่น่าจะลืมแล้วนะ แต่ว่าก็ลืมนะคะ มีตรงนี้ด้วยค่ะ มีตรงนี้นะคะทุกคน อย่าลืมมาเก็บ เพราะว่าเราลืม <laughs> พอสแต็กเทียนมันเป็น2อ่ะ เรามองไม่เห็นแล้วนะคะ มองไม่เห็นแสงเทียนแล้วอ่ะ โอเค ก็ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าพี่ลืมตรงนั้นตรงนี้สามารถแบบคอมเมนต์ได้นะคะ โอเคก็ขึ้นมาตรงท่อนี้ค่ะ ตรงท่อนี้ก็จะมีเห็ดขึ้น ตาม ท่อเลยนะคะ โอเค เราก็จะมาสู่ เฟสสุดท้ายนะคะ เฟสที่3กัน เย่ สุดท้ายซะที เหนื่อยมาก อันนี้คือ ปีกหมด ก็ขออนุญาตชาร์จตรงนี้นะคะนิดนึง หายใจหายคอก่อน มันเป็นด่านที่แบบ เหนื่อยอะฟาร์มแล้วเหนื่อยนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีตรงนี้1จุด แล้วก็ด้านบนค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะ นี่ จะมีตรงนี้ด้วย แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกับสปิริต ก็มีตรงโขดหินตรงนี้ เพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนเรียกให้ไปช่วยเผาเห็ดนะคะ โอเค เรามาช่วยเขาเผา เห็ดตรงนี้กัน เวลาเผาเห็ดนะคะ มันจะมี2ฝั่งนะ ให้เราเผาด้านขวามือก่อนนะคะ ก็คือด้านนี้นะ เราต้องเผา2คนนะคะ ช่วยกันเผาก่อน แล้วเราก็ยืน นะคะ ยืนถือเทียนตรงนี้ดักเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันเกิด แล้วเราก็ดีฟคอช่วยเพื่อนด้วยนะคะ บางครั้งเพื่อนบินตกหล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง ดีฟคอให้เขาด้วยแบบนี้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ มันจะขึ้นสลับกันนะคะทุกคน เนี่ย ตรงนี้ แต่ว่า ตรงนี้จะขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปขวามือ จะมี เกิดตรงนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะ เกิดตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะ โอเค จุดสุดท้ายก็คือตรงนี้ โอเคค่ะ เพื่อนเปิดได้เลย อันนี้ต้องรอเข้าพร้อมกันกับเพื่อนนะคะ เพราะมันจะมีกุ้งออกมาเนาะ แล้วก็จุดสุดท้ายนะคะ คือจุดสุดท้ายจริงๆ ก็คือตรงด้านในวิหารนะคะ ตรงจุดนี้ โอเคค่ะ สำหรับฟาร์มเทียนในด่าน Golden Wasteland นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ